ท่านพ่อลีธัมมธโรได้เล่าชีวประวัติของท่านต่อไปอีกว่า ในขณะที่เราธุดงค์ติดตามท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต อาศัยอยู่ตามป่าช้าและท้องถ้ำ เราได้เกิดความปริวิตกขึ้นมาว่า เราต้องสวดญัตติใหม่ล้างบาปเก่าเสียที การญัตติใหม่จึงมีเหตุสองประการ ประการที่หนึ่งสงสัยในอักขระวิบัติ สีมาวิบัติ หรืออายุวิบัติ ประการที่สองเพราะเลื่อมใสในพระอุปัชฌาย์อาจารย์องค์นั้นอยากให้ท่านเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้และให้นิสัย เรามีเหตุขัดข้องสงสัยในเหตุทั้งสองประการนั้น จึงกราบเรียนปรึกษากับท่านพระอาจารย์มั่น ท่านก็เห็นดีเห็นงามด้วย จึงได้ทำการหัดขานนาคใหม่ ตามแบบที่ท่านสอนพร้อมทั้งติดตามท่านไปเที่ยวธุดงค์ในตำบลอำเภอและจังหวัดต่างๆตามแต่ท่านจะพาไป เกิดมีความเคารพเลื่อมใสในองค์ท่านเป็นอย่างยิ่ง ได้รับความอัศจรรย์จากท่านหลายอย่างเช่น บางเรื่องคิดอยู่ในใจของเราไม่เคยแสดงให้ท่านทราบเลยท่านกลับทักทายถูกต้องในเรื่องวาระจิตที่เราคิดปรุงท่านรู้หมดทุกอย่างเป็นที่น่าอัศจรรย์